สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Dam125i นะครับ วันนี้จะพามาดู เด็กอายุ15 ปีนะครับ การดิ้นเหนียวนะครับ เนื้อตึกจัดเลยนะครับ มาดูนะครับ อ้อลั่นเลยนะครับ และรถมังรถและรถมัง คูโบต้า M8540 นะครับเดินใต้นะครับ ดูการเบิร์นของเขานะครับ สุดยอดมากเด็กคนนี้ ใครว่า85ไม่แรงมากครับ มาข้างผมได้เลยนะครับ เดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรครับแค่เพิ่มท่อนะครับ ใครว่า85ไม่มีแรงมา สอบถามผมได้เลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ท่อใบเดียวนะครับ ท่อใบเดียวนะครับ มาดูกันครับเด็กอายุน้อยแค่15 ปีนะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคครับ สุดยอดครับ น้องเขามาอยู่กับผมได้แค่3 เดือนนะครับ น้องก็ชอบรถไถนะครับ ชอบผมก็หัดให้นะครับ ถ้ามีใจรักก็มาได้นะครับ หัดให้ฟรีนะครับแถมได้ตังค์กลับบ้านด้วยนะครับ น้องเขามาอยู่3 เดือนประมาณ3 เดือนครับ ดูทีมงานนะครับ อายุแค่15 ปีนะครับ ดูว่าน้องเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับ อย่าให้รถติดคิวนะครับ ทำยังไงก็ได้อย่าให้รถติดคิวนะครับ DBK การโยธานะครับ
ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณ